สวัสดีค่ะ คุณกำลังมองหาขาตั้งกล้องมือถือที่สามารถใช้สำหรับการถ่ายภาพและการไลฟ์สดได้อย่างสะดวก และมีความหลากหลายในการปรับแต่ง ใช่ไหมคะ เราขอแนะนำขาตั้งกล้องมือถือไฟไลฟ์สดขนาด 16 เซนติเมตร ขายาวที่จะช่วยให้คุณสร้างเนื้อหาที่น่าสนใจและมีคุณภาพสูงได้อย่างง่ายดายและมุ่งเน้นที่คุณสามารถทำได้หลากหลายสไตล์ ด้วยคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมต่อไปนี้ ขาตั้งกล้องมือถือไฟไลฟ์สดขนาด 16 เซนติเมตร ที่สามารถหมุนได้ 360 องศาเพื่อให้คุณได้มุมถ่ายที่ต้องการ มีภาพนิ่งและภาพวิดีโอสดๆ เหมาะสำหรับการขายสินค้า การถ่ายวิดีโอ และการถ่ายภาพพาโนรามา 360 องศา ขาตั้งที่ปรับได้สะดวกสำหรับการถ่ายทอดสดและการถ่ายทำมุมสูง มีความสามารถในการปรับแสงและอุณหภูมิที่เหมาะกับสถานการณ์แตกต่างกัน เช่นแสงสีขาว แสงนวล และแสงออก คุณสมบัติเด่นของสินค้าคือ การปรับมุมตามที่คุณต้องการ เช่นการถ่ายภาพแนวนอน แนวตั้ง ด้านหลัง และด้านบน ฐานที่มั่นคงและมีความเสถียร มีระบบเสริมแรงที่ช่วยให้คุณทำงานได้อย่างมั่นใจ มีไซส์ขนาดเล็กที่สะดวกต่อการพกพา ความสามารถในการปรับอุณหภูมิแสงตามความต้องการของคุณ สินค้านี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการถ่ายทอดสด ถ่ายวิดีโอ หรือถ่ายภาพคุณภาพสูงที่ต้องการความหลากหลายในแสงและมุมถ่ายที่ต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย และมั่นใจในคุณภาพของภาพที่ได้ สนใจกดสั่งซื้อสินค้าที่ลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้ ขอบคุณค่ะ